ต่อจากนี้ไป จะได้กล่าวถึงบทรัตนัตยปณามคาถา บทนี้กล่าวถึงคุณขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้เป็นผู้บริสุทธิ์ตัดห้วงมหรรณพ และเป็นผู้มีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจด ซึ่งเป็นผู้บรรลุสู่นิพพานไปได้ Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo. พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจดวงมณฑป Yoccantasuddhabbarañāṇalocano. พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐ หมดจดถึงที่สุด Lokassa pāpūpakilesaghātako. เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาป และอุปกิเลสของโลก <coughs> Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Dhammo padīpo viya tassa satthuno. พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป Yo maggapākāmatabhedabhinnako. จำแนกประเภทคือ มรรคผลนิพพานส่วนใด Lokuttaro yo ca tadatthadīpano. ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito. พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako. เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ ตามพระสุคตหมู่ใด Lolappapāyino ariyo sumedhaso เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัย อันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น Idha tathāgato loke uppanno. พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ Arahaṃ sammāsambuddho เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Dhammo ca desito niyyāniko และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Upasamiko parinibbāniko เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อความรู้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Sambodhagāmī sugatappavedito เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma. พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā แม้ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkho ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ มีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้น นั้นก็เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā ว่าโดยย่อ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Seyyathīdaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Rūpūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป Vedanūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา Saññūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา Saṅkhārūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร Viññāṇūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ Yesaṃ pariññāya เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง Dharamāno so bhagavā จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ เอวัง bahulaṃ sāvake vineti. ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ bhāgā ca manassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อนึ่ง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า Rūpaṃ aniccaṃ รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā เวทนาไม่เที่ยง Saññā aniccā สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā วิญญาณไม่ใช่ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Tāmayaṃ otiṇṇāmha พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย Dukkhotiṇṇā เป็นผู้ถูกความทุกข์หยั่งเอาแล้ว Dukkhaparetā เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว Appeva nānimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. ธรรมไฉน การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้